สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การใช้ห้องน้ำและการดูแลรักษา
สวัสดีธรรมญาติทุกท่าน วันนี้ พระอาจารย์มาพบกับพวกเรา เรื่องการใช้ห้องน้ำ และการดูแลรักษา พวกเราคงเคยเดินทาง และก็ต้อง เดินทางด้วยรถ ส่วนบุคคล ระหว่างเดินทางเนี่ย ถ้าเราเดินทางเส้นไหนเป็นประจำเราจะรู้ว่าห้องไหนที่ปั๊มไหน น่าเข้าสะอาดกว่ากัน และเราก็มักจะแวะที่ปั๊มนั้น เราจะเห็นว่า ปั๊มน้ำมัน นั้น มีจุดแข็งในการดึงลูกค้าคือทำห้องน้ำให้น่าเข้า ก็คือห้องน้ำนั้นเป็น ห้องเรียกสมบัติของปั๊มน้ำมัน อันนี้ ก็เป็นเทคนิค ทางธุรกิจที่เขาแข่งขันกัน สำหรับนักบวชนั้น เรื่องห้องน้ำ หรือเป็นสถานที่ที่เอาอาหารเก่าออก มีเรื่องเล่ามากมายหลายเรื่อง พระอาจารย์ขอหยิบยกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาล ในครั้งที่พระสัมมา สัมพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่ ในครั้งพุทธกาลนั้นมี ภิกษุรูปหนึ่ง เป็น อาจารย์ใหญ่ฝ่ายธรรมกถึก คือเป็นผู้สอนการแสดงธรรม ท่านเข้าไปทำสรีรกิจในห้องน้ำ เสร็จแล้วท่านก็ออกมา โดยที่ไม่ได้คว่ำขันน้ำเอาไว้ ห้องน้ำในยุคก่อน ไม่ทันสมัยไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนในปัจจุบันนะ มีธรรมเนียมว่าใช้น้ำแล้วต้องคว่ำขัน ไม่ปล่อยให้ขันนั้น หงายอยู่และมีน้ำเหลือในขัน เพราะจะทำให้เกิดความน่ารังเกียจว่าน้ำในขันนั้นคือน้ำอะไร แล้วก็อาจจะเป็นที่เพาะ ของเชื้อต่างๆ ควรจะให้ขันนั้นแห้งเสมอ ก็มีธรรมเนียมกันว่า เวลาใช้ขันแล้วให้คว่ำลง แต่พระอาจารย์ที่สอนธรรมกถึก เป็นพระธรรมกถึก พระธรรมธร ท่าน ไม่ได้คว่ำขันหลังจากออกจากห้องน้ำ ขณะที่ท่านออกมาก็มีพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวินัยธรเข้าไปพอดี พอเปิดเข้าไปก็เห็น ขันน้ำที่หงายอยู่มีเศษน้ำที่เหลืออยู่ติดขัน ท่านก็เลยทักท้วง กับพระธรรมธรดังกล่าว ว่าอ้าวทำไมใช้ห้องน้ำแล้ว ไม่คว่ำขันให้เรียบร้อย อย่างนี้ ต้องอาบัติแล้วไม่ควรทำ พระธรรมธรท่านก็ กล่าวว่าขออภัยด้วยท่านไม่ทราบ ถ้ามัน ถ้ามันผิดก็ขอ แสดงอาบัติ พระวินัยธรก็บอกเออไม่งั้นไม่เป็นไร ก็เหตุการณ์ก็ผ่านกันไป เมื่อพระวินัยธรเข้าน้ำเสร็จแล้ว เรื่องขันน้ำมันไม่ได้จบที่ห้องน้ำ แต่ว่ามันไปต่อ คือพระวินัยธรได้หยิบยก เอาเรื่อง ขันน้ำที่ไม่ได้คว่ำของพระธรรมธร ไปเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ว่าเป็นอาจารย์ใหญ่สอนธรรมะ กับลูกศิษย์ลูกหา แต่ว่าใช้ห้องน้ำแล้วไม่คว่ำขัน ลูกศิษย์ของพระวินัยธร ก็หยิบยกเอาเรื่องนี้ ไปเล่าให้กับพระธรรมธร ซึ่งเป็นลูกศิษย์ ในกลุ่มของพระธรรมธรฟัง ลูกศิษย์ของพระธรรมธร ก็นำ เรื่องเหล่านี้ไปเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ก็ ขัดใจขึ้นมาว่าเอ๊ะ เรื่องนี้เราก็ คุยกันที่หน้าห้องน้ำแล้ว มันน่าจะจบที่ตรงนั้นแล้วทำไมไม่จบ ก็เกิด ความขัดแย้งขึ้น ในหมู่พระภิกษุสองกลุ่ม คือพระธรรมธรกับพระวินัยธร ด้วยเหตุเรื่อง ขันที่ไม่ได้คว่ำในห้องน้ำ และเรื่องที่นำมาพูดต่อ ไม่รู้จักระวังคำพูด ว่าคำพูดอันใด เกิดขึ้นมาแล้วพูดแล้ว มันไม่ได้เป็นไปเพื่อความสงบสุขมันเป็นเรื่องต่อเรื่อง เป็นความขัดแย้งต่อความขัดแย้ง ความขัดแย้งนี้ลุกลามไป จนกระทั่งไปถึง ญาติโยมที่อุปถากพระวินัยธรกับพระธรรมธร จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องลงมาห้ามด้วยตัวเอง เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาห้ามด้วยตัวเองแล้วปรากฏว่าก็ไม่สามารถทำให้เหตุของการทะเลาะวิวาทนั้นระงับลงไปได้ พระองค์ จึงต้องเสด็จ หลีกเล้นไป บำเพ็ญเพียร อีกที่หนึ่ง ชาวบ้านเขาไม่เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จออกมาบิณฑบาตในตอนเช้า ก็หาสาเหตุมันเกิดอะไรขึ้นก็พบว่าเป็นเพราะว่า พระองค์ทรงระงับ การทะเลาะวิวาทของภิกษุทั้งสองกลุ่มไม่ได้ จึงหลีกเล้นไป ชาวบ้าน จึงตกลงกันคว่ำขัน คว่ำขันคือไม่ตักบาตรภิกษุทั้งสองกลุ่มนี้ เมื่อภิกษุทั้งสองกลุ่มนี้ ไม่สามารถจะไปรับอาหารที่ไหนได้เพราะชาวบ้านเขาไม่ใส่บาตรกัน ทรมานกัน ก็ทำให้ได้สำนึก แล้วก็ กลับมาสมัครสมานสามัคคีกันในที่สุด เรื่องการใช้ห้องน้ำนี้ สำหรับนักบวชและที่ต้องอยู่กันเยอะๆมาก มีความจำเป็นต้องระมัดระวัง เพราะห้องน้ำนี้ เป็นห้อง ที่นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลหลายอย่าง และก็นำมาซึ่งความเป็นอัปมงคลถ้าไม่รู้จักใช้ ห้องน้ำนี้เป็นสถานที่ฝึกนิสัย เพราะนิสัยเกิดขึ้นจากการย้ำคิดย้ำพูดและย้ำทำ เพราะทั้งชีวิตของคนเรา ต้องอยู่กับห้องน้ำทุกวัน จึงเป็นเครื่องมือในการฝึกนิสัยได้ประการหนึ่ง ประการสอง ห้องน้ำนี้เป็นสถานที่ สร้างบุญสร้างบารมี ถ้าเรา ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเพราะเป็นการรักษาสมบัติพระศาสนา และก็ห้องน้ำนี้ ก็เป็นห้อง มหาพิจารณา เป็นห้องที่มาของการคลายความกำหนัดยินดี ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ คราวนี้วิธีการใช้ห้องน้ำ ในห้องน้ำนั้น มีเรื่องที่ต้องพิจารณาเวลาเราเข้าไป วิธีการใช้อย่างแรกเมื่อไปถึงหน้าห้องน้ำถ้าห้องน้ำนั้นปิดอยู่ ต้องแสดงเสียงก่อน ว่ามีใครอยู่ภายในหรือเปล่า เราคงเคยเจอว่าในอดีตที่ผ่านมา บางทีเราไปผลักห้องน้ำโดยที่ในห้องน้ำยังมีคนอยู่ก็มี คงเคยเจอบ้างแล้วนะ เพราะนั้นก่อนจะเข้าห้องน้ำเมื่อถึงหน้าห้องน้ำแล้วถ้าห้องน้ำนั้นเปิดก็เข้าได้แต่ถ้าห้องน้ำนั้นไม่เปิด ปิดอยู่ก็ต้องให้เสียงเช่น ให้เสียงกระแอมบ้างหรือเคาะที่ประตูเบาๆบ้าง ถ้ามีคนใช้อยู่ก็จะมีเสียงออกมาใช่ไหม เมื่อเราเข้าไปห้องน้ำแล้วอย่างแรกก็คือต้องปิด กลอนให้เรียบร้อย ถ้ากลอนเสียก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะ ทีนี้ เราเข้าไปขับเข้าไปถ่าย ถ้า เข้าไปถ่ายหนัก ถ้าเข้าไปถ่ายหนักนะ ถ้าเป็นห้องน้ำที่ใช้ตักราด ควรจะตักน้ำราดหนึ่งครั้งก่อน เพื่อให้ สุขภัณฑ์นั้นชุ่มไปด้วยน้ำ เพราะถ้าสุขภัณฑ์นั้นแห้งแล้ว ถ้าเราใช้ถ่ายหนัก มันมักจะติดและทำความสะอาดยาก แต่ถ้าผิวของสุขภัณฑ์นั้นเป็นผิวที่เปียกน้ำอยู่มันก็จะไม่ติดหรือติดน้อยนะ เมื่อเรานั่งลงทำศีลกิจ ถ้าเป็น ถ้ามีก๊อกอยู่ ให้เราเปิดก๊อก ให้น้ำ ไหลลงในภาชนะ คือถังที่เก็บน้ำ เพื่อให้เสียงนั้นกลบ เสียงขับถ่าย เพราะสิ่งที่ออกจากร่างกายของเรา ทั้งของแข็งของเหลวก๊าซ ไม่มีอะไรน่าชื่นชมไม่มีอะไรน่างามเป็นของน่ารังเกียจทั้งนั้น นะ เปิดน้ำให้ไหลลง ใส่ถังเพื่อกลบเสียง และถ้าขับถ่ายเป็นละเวลาที่นาน ไม่ควรจะราดน้ำครั้งเดียว ควรจะราดน้ำเป็นระยะระยะเป็นระยะนะ เพื่อ ลดกลิ่น อันไม่พึงประสงค์ นะ ลดกลิ่นอันไม่เป็นไม่เป็นที่พึงประสงค์ราดน้ำเป็นระยะระยะไม่ราดน้ำสุดท้ายครั้งเดียวนะ ยกเว้นถ่ายเบาก็อีกเรื่องหนึ่งหรือปัสสาวะก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเป็นการถ่ายเบาหรือถ่ายปัสสาวะ ก็ระมัดระวังเสียง นะอย่าให้มีเสียงดัง แต่การเปิด ก๊อกน้ำให้น้ำไหลลงใส่ถัง สำรองเอาไว้เนี่ย เสียงน้ำที่ลงมากระทบก็จะ ปิดหรือกลบ เสียงขับถ่ายไปโดยปริยายนะ เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วก็ทำความสะอาด นะ ให้เรียบร้อยทั้งร่างกายเราและก็ สุขภัณฑ์ เมื่อทำความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะออกน้ำ ให้หันดูสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อย ว่า มันสะอาดดีไหมมันเกลี้ยงดีไหมถ้าไม่สะอาดไม่เกลี้ยงต้องรับผิดชอบจัดการให้เรียบร้อย นะเครื่องมือในการทำความสะอาด เช่นแปรงขัด ควรจะมีอยู่ประจำห้องน้ำทุกห้องน้ำ ถ้ามันไม่เรียบร้อยเราก็จัดการให้เรียบร้อยไปเลย นะแล้วก็ปิดน้ำให้สนิท คว่ำขันให้เรียบร้อยนะ ก่อนที่เราจะออกมาเนี่ย น้ำ ในถัง ควรจะมีปริมาณสามในสี่ของถัง น้ำไม่ปล่อยให้น้ำนั้นแห้งขอดถัง นะเพื่อว่าคนใหม่ต่อมาจะสามารถใช้ได้โดยสะดวก นะก็ถังน้ำของเรามีปริมาณเท่าไหร่ให้มีอยู่น้ำประมาณสามในสี่ของถัง แล้วก็คว่ำขันให้เรียบร้อยแล้วจะออกจากห้องน้ำนะ ถ้าจะให้ดีห้องน้ำนั้นถ้าไม่เป็นที่ สำหรับการส่งน้ำแล้ว นะโดยเฉพาะถ้าเป็นโถนั่ง การมีผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดขอบโถเป็นสิ่งที่จำเป็น จะไม่เกิดความไม่น่ารังเกียจ นะ พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์เคยให้โอวาทไว้ว่า เวลาเราเข้าไปใช้ห้องน้ำเนี่ยนะ ใช้เสร็จแล้วเนี่ย ให้ทำความรู้สึกว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย จะมาใช้ของใหม่เสมอ นะก็คือห้องน้ำนั้นต้องแห้งสะอาด ให้คนใหม่เข้ามาใช้รู้สึกว่า เป็นคนเข้ามาใช้คนแรกเสมอนะ ถ้าอย่างนี้แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข คุณธรรม คือการรักษาสมบัติพระศาสนาไม่นิ่งดูดายก็จะเกิดขึ้นนะแล้วก็เป็นที่มาแห่งสมบัติเรียกสมบัติได้ และที่สำคัญก็คือถ้าเราพิจารณาในระหว่างที่เราใช้ห้องน้ำ ก็จะทำให้เราคลายความกำหนัดคลายความยินดี ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะก็จะมีผลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วการตั้งใจดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำนี้ ก็จะทำให้ให้เรามีมีอานิสงส์ทำให้เรามีผิวพรรณวรรณะ ที่สะอาด นะวิมานของเราก็สว่างไสวไปด้วย เรื่องสุดท้ายคือเรื่องการทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ การทำความสะอาดห้องน้ำนั้นจะมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆคือส่วนที่เป็นผนังและพื้นห้องน้ำและส่วนที่เป็นโถสุขภัณฑ์ สำหรับการทำความสะอาดผนังและพื้นห้องน้ำนั้น ให้เริ่มต้นทำความสะอาดจากด้านบนลงมาด้านล่างเพื่อจะได้ไม่ทำความสะอาดซับซ้อนหลายครั้ง ทำจากข้างบนลงมาด้านล่างนะครับ เมื่อทำด้านล่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาทำความสะอาดที่โถนะครับ โถก็เช่นเดียวกันทำจากข้างบนลงไปด้านล่าง สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ ถ้าเป็นโถสุขภัณฑ์นั้นจะมีเคลือบเงาที่เคลือบอยู่กับโถสุขภัณฑ์ ห้ามใช้วัสดุที่จะทำลายเคลือบมันของโถนะครับ พวกสกอตไบรท์ก็ดี แปรงที่มีขนหยาบพวกนี้ไม่สามารถนำไปใช้กับโถสุขภัณฑ์ได้ จะทำให้เคลือบมันนั้นหายไป เมื่อเคลือบมันหายไปแล้วเวลาเรา ทำสรีรกิจจะทำให้ห้องน้ำนั้นดูแลความสะอาดได้โดยยากโถนั้นจะสะอาดได้ยาก ถ้าเคลือบมันหายไปนะครับเคลือบมันจะหายไปเพราะ ความหยาบของตัวภาชนะหรืออุปกรณ์ที่ไปทำความสะอาดนั้นนะครับ ก็โดยสรุปก็คือถ้าเป็นผนังหรือพื้นให้ทำความสะอาดจากข้างบนลงมาด้านล่าง เป็นโถสุขภัณฑ์ก็จากด้านด้านบนลงไปด้านล่างเหมือนกันแต่ภาชนะที่ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในในการทำความสะอาดถ้าเป็น โถสุขภัณฑ์นั้นให้ใช้เฉพาะฟองน้ำไม่ใช้แปรงที่มีความหยาบจะทำให้ความมันหายไปนะครับก็ขอ จบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้สวัสดีธรรมญาติทุกท่านครับ